กลับบ้านดึกเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปคู่กับทุกคนนะ ไม่ใช่รูปคู่สิ รูปรวม แต่ว่าขอนิดนึงได้ไหม ก่อนกลับ อยากให้ MileApo พูดสักหน่อย ได้ไหมพี่ปอนได้ไหม ได้เนาะ
เอาเสร็จไวจัง
เฮ้ย เอาเมื่อกี้ เอาเมื่อกี้เลยเนาะโอเคครับ
หมายถึงสิ่งสุดท้าย ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็ จริงๆทุกซีนนะครับ เป็นซีนที่ถ่ายค่อนข้างยากทุกอย่างเรา ทำงาน สู้กับเวลา งั้นการทำการบ้าน โปจำได้ในทุกๆวัน นี่คือผลงานที่โปภูมิใจและโปก็รักที่สุด ในชีวิต จริงๆต้องขอบคุณ ทุกๆคน ขอบคุณเพื่อนนักแสดง ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณ พี่ปอน ที่ develop บทให้มันเป็นอย่างนี้ ขอบคุณที่ให้เวลากับพวกเรา ขอบคุณที่ให้ความ รู้สึกปลอดภัยกับพวกเรา งั้นโปจำได้ว่าทุกๆวันโปจะตื่นเช้าก่อนเวลา1ชั่วโมงขึ้นมา เอ็กซ์ไซส์ แล้วก็ ไปทำงานด้วยความรู้สึกดีๆ แล้วก็ ทำมันทุกสิ่งให้เต็มที่เหมือนว่า มันจะไม่เกิดขึ้นอีก แล้ว สุดท้ายวันนี้โปได้เห็นผลงานของตัวเอง เห็นแววตาโปจำความรู้สึกของทุกๆซีนของตัวเองได้ จำแววตาของตัวเองได้ จริงๆดีใจที่ ได้ partner เป็นพี่หมาย
ขอบคุณครับ
ซีนสุดท้ายที่ทุกคนดูใน EP 7 เนี่ย คือเป็นเขาเรียกว่า NC เป็น NC แรกที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ระหว่าง MileApo ซึ่ง เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง เราไม่รู้หรอกว่า มันจะออกมางดงามแค่ไหน เราทำมันเต็มที่ พี่ไมค์กังวล โปกังวล หันทั้งคู่หันไปหาพี่ปอน พี่ปอน ไม่ได้พูดอะไร พี่ปอนแค่ส่งสายตาบอกว่ามึงเชื่อกู แล้วก็ได้เห็นผ่านจอเมื่อกี้ว่า มันเป็นแบบนั้นจริง ครับ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆเช่นกันครับ ก็ขอบคุณที่ รู้สึกไปพร้อมกับตัวละครทุกๆคนครับ ก็ยังไง ดีใจที่วันนี้ได้มาดูด้วยกัน แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ จากความทรงจำแค่แบบเป็นความรู้สึกในทุกๆวันที่ไปทำงาน พอมาเห็นผ่านเป็นภาพก็ ขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆทุกคนอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณครับ
เหลือพื้นที่พี่พูดสักนิดก็ดี แซวแซวหยอกหยอกหยอก ก็เหมือนกับโปรทุกอย่าง เหมือนกับโปรทุก ๆ อย่างนะครับ ยกเว้นพี่ไม่ได้ตื่นก่อน1 ชั่วโมง ก็จริงๆแทนคำขอบคุณก็คือพี่อยากแทนคำขอบคุณ แทนทีม แทนทุกคน พี่ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ให้ KinnPorsche เป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสร้างความสุขตลอด 14 EP แล้วก็ตลอดงานในอนาคตของพวกเรา ขอบคุณทุกๆคนมากๆ จากใจอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
แต่ก่อนจากกันไปขอฟังเสียงพระเอกพูดหน่อยครับผม
Thank you so much for supporting us. I'm going to speak in English because <clears throat> เพราะว่าเรื่องแบบนี้แค่มองตาก็รู้
เป็นไงบ้างครับ ไม่อยากให้จบเลยเนาะแต่อดทนรอเสาร์หน้าแล้วกันเนาะ รู้สึกเหมือนกันไม่อยากให้จบเลย รู้สึกว่ามันสนุกมากแล้ว EP นี้มันครบรสทุกอย่างเลย มีทั้งแอคชั่นดราม่ารวมถึง NC ด้วย แล้วก็เป็นภาพที่งดงามมาก แล้วก็นักแสดงของเราเก่งจริงครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ คือถ้าไม่มีทุกคน มันก็ไม่มีซีรีส์เรื่องนี้จริงๆครับ ขอบคุณครับ
รักทุกคนนะครับ
ก็ดีใจที่ได้ดูกับทุกคนในวันนี้นะครับผมก็ใจสวยมากครับ ขอบคุณครับ
ก็ไทม์ก็หิวมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วม enjoy ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาดูหนังกับพวกเราในวันนี้เรารู้สึกภูมิใจมากและปลาบปลื้มมาก ทางเต็มก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ครับ ก็
ขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนส่งเสียงปรบมือให้กับทีมงาน Be On Cloud แล้วก็พี่ปอนที่อยู่ข้างบนด้วยครับ
ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ แล้วก็หวังว่า KinnPorsche จะ สร้างความสุขให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยกันวันนี้นะครับ วันนี้พลเล่นดีมากเลยครับ ว่ากันดีๆนะครับ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ พวกเราก็รักพวกคุณเช่นกันครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็ขอให้มีโอกาสเจอกันบ่อยๆแบบนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็คือเหมือนได้มาดูกับ แฟนๆนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าได้แบบว่ามีแบบว่าคอมเมนต์พูดอะไรกันเนาะโอ้ยไม่ได้แล้วออกไปได้ค่ะคือจอยมากรู้สึกว่าไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์อะไรใดคือรู้เลยว่าคอมเมนต์มันจะเป็นยังไงก็คือรู้สึกเป็นการแบบว่าดูซีรีส์แบบแปลกใหม่ดีได้ดูกับทุกคนแล้วก็ว่าเดี๋ยวมีครั้งต่อไปก็มากันอีกเยอะๆนะคะ มาอีกไหมคะ เลิศขอบคุณค่ะ
เนาะก็ขอบคุณแทนนักแสดงทุกคนแล้วก็บริษัท Be On Cloud ด้วยนะครับผมก็ เอาจริงๆงานวันนี้เนี่ย ไม่ได้กำไร <laughs> เรางงเหมือนกันเพราะพี่ปอนบอกว่าทำงานเอาสังคม เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะตบมือให้ปอนด้วยนะขอบคุณมาก เราจะเห็นเลยว่าสปอนเซอร์เรื่องนี้เนี่ย จริงไหมบาส
เข้าเยอะมากใช่ครับจริงๆสินค้ามีติดต่อมาเยอะกว่านี้มาก
จริงๆติดต่อมาเยอะมาก
แต่ว่า เขาเอาแค่นี้
โอนให้ต่องก็ได้ ถ้าไม่อยากได้เงินให้หนูก็ได้
ถ้าไม่ อยู่ไหนถ้าไม่ต้องการเงินนี่อยู่นี่
<laughs> เนาะโอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเนาะทุกคนเดี๋ยวนั่งข้างหน้านักแสดงแล้วหันหน้ามาฝั่งนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมกับทุกคนหน่อยนะครับ
ครับ โอเคครับ ก็วันนี้ดึกแล้วเนาะ ถ้าทีมงาน Be On Cloud นักแสดงทุกๆคนทำอะไรไม่ถูกใจทุกๆคนในวันนี้นะครับ ก็ขอโทษ แล้วก็ รอเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน รอเลย เร็วๆนี้เร็วๆนี้พูดได้ไหมพูดไม่เอาไม่พูดดีกว่าดูโด <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ